มาเดินก็หล่นลงบันไดก็หล่นขึ้นหล่นจะหล่นอะไรนักหนา ซุ่มซ่ามสุดๆ ไม่ก็เป็น bad day สุดๆ ในการหล่นประมาณนี้ โดยเฉพาะการโยนลงบนพื้นกระเบื้องที่ต้องบอกว่าโหดมากๆเนี่ยทั้ง 5 ชั้น เพิ่งจะมาแตกเอาชั้นที่ 5 บอกเลยครับว่ารับได้ เพราะว่าแตกแบบนี้แล้วนั้นก็ยังสามารถเคลมประกันของ Hi-Shield ได้เปลี่ยนแผ่นใหม่ฟรีอีกด้วย พอเราถอดเคสออกมา ตัวเครื่องอยู่ในสภาพที่เหมือนแกะกล่องมาไม่แตกต่าง เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ได้รับการปกป้องด้วย Hi-Shield Exclusive Box Set สำหรับ iPhone 17 ราคาเริ่มต้น 1,250 บาท ใช้โค้ดที่ขึ้นบนหน้าจอเพื่อรับส่วนลด 200 บาท ซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ที่ผมขึ้นไว้ให้เช่นกัน ในเซ็ตประกอบด้วยฟิล์มกระจกกันรอย 3D 5x Strong กระจกกันเลนส์กล้อง Sapphire Lens 3 ชิ้น เคส CPU Impact Magnetic Case คุณภาพเยอรมัน ใบรับประกันตลอดชีพ และคูปองส่วนลด 50% สำหรับสั่งเคสพิมพ์ลายของ Hi-Shield และกระเป๋าเก็บของ Premium Gift จำนวนจำกัดจากทาง Hi-Shield อย่าลืมนะ ติดฟิล์มครั้งใดนึกถึง Hi-Shield ไปจัดกันเลย